ยามปลายามเนี่ยปีนี้ก็สิบ่ปานใดดอกมันกบมีแต่ตัวน้อยๆนี่ที่เด็ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
มัน ฝนตกเนาะ
นี่มีตัวเบิ่งดูปลากองกันเจียงเพ่งเลยนี่
แอม
ปลาเข็งกันที่เฮาปล่อยตั้งหัวปีที่เฮาออกจากสาแล้วเฮามาปล่อยนี่แหมโอ้มีอยู่
จับไปจับคู่ไว้ทักไปเท่าทำของเฮาเนาะ
ดอก ของเฮามัน
นี่เท่า
โอ
แอ้มทั้งเข็งทั้งลูก
ถือว่าหมานอยู่เด้
จ้าหวัดดีจ้าไปยามปลาน้ำกันเด้อพี่น้องแฟนคลับสุหม่องสุบอนล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องบรรยากาศเย็นๆ เมตู่เกี่ยวผู้เดียวแล้วเสร็จแต่ว่ากูบ่ทันแล้วอยู่ก็เหลือแน่ ไปรุ่นเลยสูบน้ำใส่ไว้กะว่าเสียวแปะเต็มบุละไปเต็มงานหน้างานนี่ ก็เลยว่าสิพาพี่พาน้องไปหายามปลา แล้วก็เฮ็ดเป้งน้ำไปทั้งโน่นหุ่นก็มีเด้เมตู่เป้งน้ำไปพยายามพี่ก่อน
บ่ทันแหงเท่า
บ่ทันหยัง
ฮะ
ไป ยามปลายามเนี่ยปีนี้ก็สิบ่ปานใดดอกมันกบมีแต่ตัวน้อยๆ ผู้บ่โพดก็แม่นั่นแม่มันรอดอัน ตาคายไปออกเบิด
บักบวบสิไหวแล้วพี่น้อง
ห่านก็สิไหวคือกัน
บ่หันบ่ไหวดอกมันยังแน่นอยู่ก็
เตี้ย เพียงบ่ได้เสริม
แม่นกู้เขานี่ออกนี่กู้เขาออกแล้วก็สิก้นนี่ล่ะ
กู ไป
ก้นขึ้น
ครับ
โอ้ยเขาว่างไว้ทั่วทีบเนาะมันนั่น
บ่เป็นหยังดอกมีตู้
หยังมาสิมันนั่น น้ำแหมมันว่างบ่ได้
เดี๋ยวมีตู้ข่อยไปเบิ่งก่อน
เบิ่งหยัง
ข่อยไปเบิ่งปลา
ล้างถึงนี่สิ
เบิ่ง ปลาเพียงบุบปับบุบปับบุบปับอยู่
เอานี่เต้นอยู่เจ้าเห็นบ่
ข่อยบ่ได้เห็นแล้ว เบิ่งปลาเพียงเบิ่งปลาเพียง วุ่นวันวุ่นวันวุ่นวันไปรุ่นนี่สุด
นั่นแห้งเลยแห้งปลาเต้นบ่แห้งพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ
โอ้ปลาขาวใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยวเต้นบ่
เฮาสิบ่ได้เอาแนวมากั้นติ
นี่น้ำหลายๆของมันเต้นไปน้ำน้ำ
บ่ปลาพวกปลาคอปลาดุกมันก็ออกไปก็บ่เป็นหยัง ว่าแต่ปลานิ่นปลามันมาเต้นอยู่ว่ามุน
เต้นนั่นแหละ มัน
นี่ที่เด็ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
ฝนตกเนาะ
นี่มีตัวเบิ่งดู
แม่ม
เบิ่งดูเบิ่งดู ที่เด็ดที่เด็ด ปลากองกันเจียงเพ่งเลยนี่
แม่ม
ปลาเข็งกันที่เฮาปล่อยตั้งหัวปีที่เฮาออกจากสาแล้วเฮามาปล่อยนี่แหม
ข่อยคือบ่ได้เอาถ้วยมาน่ะเฒ่า
โอ้ยปลาดุกปลาเข็งเสือมันปลาดุก
จักเดียว แม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห่ยียบขี้ดินลมอ้อมแหลมแอม
ม โอ้ย
เป็นไงกาแฟ
หมานแล้วเด้อ
กาแฟก็มาเบิ่งน้ำพอ
ปลาดุกก็มีอยู่เถอะ
ฮะ
ปลาดุกก็มีอยู่
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
เดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ยไปเข็งพ่อปิ่งพ่อเกี่ยวพอดีพอดีเลย
ปิ้งแซ่บๆนี่เนาะ
แม่น โอ้ยอย่าบางแห้งเลย โอ้ยค่อยแม่นค่อยสิได้ไปหาซื้อกระสังมาไว้ติหึ
เอาอ่อน
ซื้อกระสังมาไว้แหม
โอ้เนาะจะว่าบ่
มึงยังเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
โอ้ยคุณหลายเอ้ย ไปเข็งขึ้น
ได้ผลคัก
ได้ขึ้นหลุมหลายคัก
ปลาที่อันท่อปล่อยที่หัวปีมันเลยมันแผดมันเลยใหญ่แหม
มันแพ แหม นี่ล่ะเนาะ
แต่ว่า มื้อนี้ก็สิสูบน้ำจนว่าเต็มหลุมนี่ละมื้อนี้เอาว่ามันขึ้นมาสูงๆเลย
เอ้าก็สิบ่ได้ เนี่ยให้มันเพียงเพียเลยติ
ฟ้าวเก็บมีตูดฟ้าวเดี๋ยวเอาอันนั้น
ฮะ
ฟ้าวเดี๋ยวไปใส่น้ำไปล้างตัวลาออกให้มันบ่ให้มันตายแหม เฮาสิเก็บได้กินโดน
แอ มเบิ่งแหน่
โอ้ยขึ้นฮอดพอน้อยยาวๆเลยโอ้บักนั้นดีแง่ๆๆ
เปิดนี่นะ เปิดไฟพี่น้องเบิ่งแหน่พี่น้องเห็นบ่
เปิดอยู่ เห็นอยู่
แม่ม
ได้หลายได้หลายพี่น้องไป พยายามทางผ่าเฮาอีกว่ามีตัว
โตทำนี่อันใส่เบ็ดได้บ่เอาไปพอหน่อยใส่เบ็ดลองเบิ่งแหน่เบ็ดปลาตูหาแต่ได้กินน้ำเหล้านะ
มันตัวใหญ่แม่อยู่ตู้ปิ้งกันแล้ว
เฮ้
เวลากะทิน้อยปิ้งกันยามนั้น
จ้ะ
กาแฟมาเด้อกาแฟ
ข่อยมันตั้งแต่ปลาดีเต้นนะพี่รุ่นเต้นใต้น้ำดงดงนะเนาะ
นี่ล่ะความอุดมสมบูรณ์ คันเฮาจัดแจงแต่งวางแผนดีมันก็ได้กินได้กินโดน เอาใส่น้ำกันหลุดจังเลยมีตัว ผมนี้มันก็มีตัวปลามาไว้นี่
ต้องไปซื้อกระสังมาเนาะเถาเนาะ
พี่น้อง ยกขึ้นดีๆพี่น้องเบิ่งพุ่นปลาดุก ปลาดุกหน่อยสิว่าสิไปเอากระสังมันยากก็บ่ได้ท่านไปเอาอยู่สิไปเอากระสังมาลงไว้ในสาเฮานี่ล่ะ
อันกระสังหมู่เพิ่นหยิบสำเร็จมีบ่เถา
มีอยู่เด้ FC ว่าไปรุ่นโน้ยก็อยากให้เจ้าไปเอาเฮ็ดกระสังไว้ใน
เด้ FC ทางใดแนะนำเจ้าพ่อใหญ่
อยู่ ข้อยก็เห็นอยู่ในคอมเมนต์นั่นล่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่คอมเมนต์เข้ามา
อ๋อ ที่คอมเมนต์บอกเนาะแนะนำ
แม่นขอบคุณหลายๆเพราะว่า หาอยู่หากินตามมันเฮานี่แหละครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งบางคนก็อยากกินหมกกินแจ่วปะมันสิสวยแม่ตู้ขึ้นไปอั่น
เอ้า
เจ้าเครื่องน้ำใส่มันสิเทออกได้บ่ล่ะ
ข้อยว่าสิล้างแหม
ล้างก่อนเอาข้างล่างล้าง
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวสิพาขึ้นไปยามถึงโน่นพุ่นอีกอยู่เด้ แฟนเบิ่งปลาแม่งอยู่ล่ะ แม่งลูก โอ้สิฟอปลาให้แม่ สิฟอปลาให้แม่ติ บ่ต้องฟอมันเลยหรอกลูกเพราะว่ามันบ่ออกดอกขังไว้แล้ว ปลาไปยาปลานะพ่อปลาลูกปะ ปะ สิฟอปลาอีนี่เตี่ย กำลังสิสูบน้ำขึ้นใส่ กาแฟมาน้ำมูบ่ล่ะ
เย็น อยากให้แต่นมเย็นหลอกกำลังกายเนาะอ้วนกว่าหมู่เนาะ
อ้วนไร อัน มื้อเช้าแหม เพราะว่าไปบักลาไปก่อนพ่อว่าซั่น ข่อยคาเตรียมรถอยู่เปิดประตูให้แล้ว อันจังได๋ว่า ไปข้าวหนึ่งกลับมาพ่อบังพ่อพอวอโอ้ย อันมันสิว่าเอาอีพ่อก็ว่าไปอยู่สิวางสิแม่
บอกแล้วก็ว่าไปสิว่าได้เนาะ
กลับมาแล้วว่าพ่อพอวอเบิ่งอยู่เฮาอยู่ประตูแม่ ไปพ่อไปด้วยนี่แหละจังเรียนโอ
บ่คัน้แม่นนั่นคนก็สิว่าเอ้า
ย
คือบอกว่าสิไปพอสิว่าจั่งซี้
กาแฟเฮาเด้กาแฟโผปลาบ่หึ กำลังมา
กำลังมา
เบิ่งทางนี้มึงน่ะเถอะ มีหยังบ่นี่
เอ้า ป้องอยู่ตัวโอ้ยเดี๋ยว
โอ้มีอยู่มีอยู่
จับไปจับคู่ไว้ทักไปเถอะ
เดี๋ยว โยกกันนั่นมันเลยได้มีตัว
มาใส่
พี่เราถอดพี่เลยถอดพี่เลยถอดอัน
บ่ถอดบ่ถอดก็ยกนี่ก็ได้ดอก
บ่ถอดบ่ได้ถอดเลยเพราะว่ามันต้องถอดเพราะว่าเสียข่อย เอาจมออกมานั่นละ
เสียอยู่ดอกอาจารย์เลย บ่เสียบ่ได้ดอกเจ้าเป็น
<laughs> นั่นละ ว่ากระย่างเขานั่นละ
ผู้ใส่
ล่างตัวลาก้อนนี่นี่ ตัวลาก้อนเถอะ
เดี๋ยว เด้อ โอ้ถืออยู่เท่า
โอ้มีอยู่มีอยู่
หมานอยู่
มีอยู่พี่น้อง
สลัดเฮ็ดไว้อันนี้ว่าสิเฮ็ดอีหยังก่อนนี่
เห็นแนวหลอกปลานี่แล้วขึ้นมาพี่มา
เดี๋ยวดู
เทใส่กันเดี๋ยว มีอยู่มีอยู่
มีปลาดุกอยู่
มีอยู่
ทางนี้มีปลาดุก นี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนตกคันแม่นฝนบ่มาหลากหลายเฮาก็สิบ่มีปลาน้อยกินเด้เนาะ
สิเลี้ยวจัดนี่แล้ว เอาค่อยไปบ้านได้นอบ้านทางหลวงปู่โคกหรือบ้านได้นอไปเข็งนี่น้อยซ้ำในเตียงซ้ำมีเตียงนี่แม่เอาสนดอก
แต่ว่า มันบ่ทันตัวใหญ่ส่ำของเฮาเนาะ
ของเฮามัน
นี่เฒ่า
โอ
แม่มทั้งเข็งทั้งดุก
้ถือว่าหมานอยู่เด้ เรื่องเข็งเรื่องลูกระวังนี่ล่ะปลาดุกนั่น
เดี๋ยวเด้อ ปลาดุกนี่อันปลาดุกตายแล้วเฮาไปซุนยังปวดเสยแม่พ่อรุ่น
อัน โอ้ยปวดตัวมันมีพิษอยู่ เอาละ
มัดไว้กัน
ถือว่าหมานอยู่เด้อนี่เด้อ มีตู้ยันตะปาไต สิไปโอน
ไปล้างน้ำออก
จังไปตุละออก
แม่น ยันมันตาย
เอากาแฟมาตัวกาแฟมาเด้ออีหลาบ่ต้องไปหาหนูดอก เพ้อว่าได้ดิ เอาไปใส่ไว้
มื้อคืนนี่นำหาจังไดจังเห็น
โอ้ย มาว่า
ทุ่มหนึ่งหรือ2 ทุ่มเห็น
พุ่นแล้วนั่งถ่ายเถียงหน้าแลนวนอ้อมทีบอยู่พ่อไปหาหนูทางไหนบุกลับมาเปียกมันย้อนไปเงียด เอาละสมันก็อยู่แล้ว สมันก็อยู่แล้ว
บ่ให้ข่อยเป็นผู้ใส่ติ
ใส่เบิ่งดูนี่
ข่อยบ่มั่นใจเจ้าใส่ซะเถอะ
ไป เดี๋ยวกัน
ให้วัยรุ่นเป็นผู้ใส่ เรามีฝีมือแม่ตู้ยัน
แนวห้อง แนวห้องนั่นมันขวบตัว
บ่อยู่
ห้องข้อมันขึ้นกับหัวใส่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 นี่ไง มันต้องห้องมันไว้ มันจังนั่นมันจังป่ายังบ่รอด
ใส่ไว้ก็พอได้ยามได้อยู่ได้กินอยู่เด้เนาะเฒ่ามือหมานก็ได้หลาย
ช่วงนี้ก็ต้อง
มื้อ กินปลาน้อย
หาปูหาปลากินนี่ละ
ปลา
ปลาที่เบิ่งทางใต้พี่ อีหยังบ่ที่เนี่ยมีตีแท้ นี่แม่มันออกเบิดอยู่ในตู้
บ่ถือ
บ่ถือ
มันสั่นแหมมันเข้ามามันก็สิด่ากลับคืนเนี่ยข้อยคิดว่า
กุ้มไว้บ่ค่าเทีย กันไว้ย่านปลางานใหญ่เฮาขึ้นมาไหม
ติ
แม่ กาแฟ มามามา มากลับมาลูกพูนดำปีปีมาเด้อมาเด้อ มามามาบ่ไปบ่ไป
อัน
กลับมาอีหลามา ไป ปลาไปล้างไปนั่นไปมีตัวใส่กระสังไว้มันติดตายก่อน
อันนั้นอันนี้หมันตื้มกันมันสิใครอยู่เนาะ
แม่นอยู่โอ้ยสำนี่ก็กินล่องมึงเถอะนะ ปิ่งท้ายเกียร์ที่อกโลกน้อยกินกับเกี๊ยวก็แซ่บอยู่เด้อ เอาบดเขาอีเตี้ยคือสีเหลืองก่อนเขาเฮาหึ เนาะ แต่กี้แต่หัวปีวันบ่เห็นฮอดเขาฮอดหยังมีแต่หญ้าเต็ม
ห่วงหลาย ห่วงหลายอยู่
บัดนั้นรอบชิงชนะเลิศหูบเหลียวเห็นห่วงแน่อยู่ แต่ว่าของเฮาอีติ ท่อแสงหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ลงห่วงห่างสมแรง ปีหน้าไปรุ่นว่าสิเขาแต่งหน้าดินใหม่อยู่นี่
เอามาได้
เพราะว่ามันหญ้าหลายโพด ขนาดไถ2เที่ย3เที่ยพุ่นเด้จัง
นี่หุ่นสองเกียร์เด้นี่
หูด2เที่ย แล้วก็แต่ปานนี้ยังหญ้าหลายอยู่
คันว่าสิให้มันได้อันกำไรนี่บ่ได้ดอกแต่ว่ามันก็ได้พอได้อยู่ได้กิน
เออซั่นล่ะเจ้าหน้ามันเฮ็ดข้าวขายมันบ่พอสิได้ก็มีตู้
แม่นเฮาบ่ได้นาหลายเฮาก็นาพอได้อยู่ได้กินส่ำนี้หนึ่งก็เฮ็ดกินแหม
ถือว่าดีแล้วได้
บ่ได้ซื้อข้าวแล้วดีแล้วเนาะ
แม่น ว่าคือต่อโชคเจริญพุ่นแหล้วโชคเจริญเกิดผลคนมันเฮาพุ่นแหล้ววันสิได้ บ่ลงบ่อันเหล่าเพิ่นใหญ่พุ่นแหล้วให้แม่นนั่น นี่ก็เสียโชคเจริญที่ให้มามื้อนั้นแหละครับนี่ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้ ขอหน่อยบ่อายก็หลายบ่ยาก ก็ไปของฮักค่ำพวก ข้าวสารนี่มีหมดร้านนี้เพิ่น มาตรฐาน กำลังสิส่วนกันโลดกำลังสิตอดเงาเมียบสมบูรณ์
เพิ่นว่าลงดีก็แท้แต่ว่าก็ห่างๆหนึ่งหรอก
ผู้ลูกชายกับลูกไผ่เฮาไปเกี่ยวเขาเป็นไดผู้รุ่นว่ายังก็ต่ำมันว่าเมียบสมบูรณ์นี่กำลังสิ <laughs> เพิ่นเกี่ยวเขายอกยอกอยู่โอ้ซั่นดอกคือบ่เนาะโอ้ลูกมีตู้เกี่ยวเขาไปเลยตัวนี่ซั่นดอก <laughs> บ่ได้บ่เครื่องเมียเด้อว่าติ เอาไปล้างใจพุ่นล่ะอยู่
เครื่องใดใด อันเกิดขึ้นมาก็ให้เรียนหนังสืออย่างเดียวแหม
อันหมู่นี่จับปากกาตัวหมู่นี่ติ
แม่นก็ส่งลูกไปเรียน
เป้าหมายก็
ความรู้
คือบ่ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเนาะ
แม่นก็เฮ็ดอยู่ยามว่างก็ซอยพ่อซอยแม่แหม
กับ ปะปาปาย จับหน้าบายหลังอยู่ซอยอยู่ล่ะแต่ว่าก็เน้นทาง
เรียน
ให้เรียน
ไปเอานั่นมาบัดนี้
เอาหยังล่ะมีตู้
เอาเรียกใส่นี่บ่
โอ้ยบ่เรียกแล้วเรียกใส่กระสังไว้เลยเหรอไป เดี๋ยวก็สิไปซื้อกระสังมาใส่อยู่
มันสิจอดกันไหมต้องถูกไหม
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวมันก็อยู่นำกันได้เดี๋ยวก็ไปเอามาปล่อยเดี๋ยวก็อันนั้นอยู่แล้ว
เอาโผล่มาไกลๆ
เดี๋ยวปลาลง
เดี๋ยวก็ตั้งมาใส่ไว้แล้วเถอะ ตั้งมาใส่
ที่ไปซื้อผ้ากระซังมาใส่คือของเบาปุ๋ยอยู่
หายามนั่นก็ได้อยู่ได้กิน
อาศัยกินโดนนี่แหละไม่ตู้คันถ้าสมมุติว่าเฮาไว้จังซี่ มันบ่มีอาหารให้กินมันสิจ่อยไหมมันควบแซ่บของเนื้อปลามันสิบ่หวานไหม
ปลาดุกมันสิบ่แทงปลาเข็งข่อยติ
บ่เป็นหยังดอกเดียวก็สินั่นมาใหม่มันอยู่นำกันดอก จักหน่อยมันกว้างนี่ก็สำบายดอก เดี๋ยวก็ไปเบิ่งปลาให้ข้าวกันเด้อ
ให้เขาเรียกนี่นี่ติ
เรียกขาเขาเดียว
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก่อน ผลงานมื้อนี้
แต่ว่าดีหลายครับนี่ โอ้ ต้มใส่บักกอกนี่ก็สิคักอยู่เด้เนี่ยละเอาไอ้นี่ละยามนั้นเฮาก็อยากต้มเฮาก็ยังมาเอาไปต้ม เดี๋ยวพาพี่น้องไปจอบเบิ่งไปข้าวกัน บุญวันบุญวันโอ้ยดีใจเด้เฮา ประสบความสำเร็จ ในขั้นตอนหนึ่ง ที่เฮา เลี้ยงปลาแล้วมันได้ เห็นบ่ปลาเพียงบุบบับบุบบับอยู่ มันตื่นคนอีกแล้ว ม่วนคือเต้นช่วงสร้างพุ่นโว้ย พุ่น เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งทางบุญกัน ดงเนี่ย เจ้าเต้นเลยบัดนี้ ย่านคนบ่หึ เบิ่งซ่องบ่ได้ดอกไม่ตัว เบิ่งซ่องบ่ได้ดอกข่อยต้องต่อทอละ เพราะว่าข่อยย่านปลาข่อยโดดออกไหม เอาต่อทออีกจักทอนกัน มันอยู่จ่อแล้วมันโดดต้องเอาไว้ไกลๆ เดี๋ยวไปรุ่น ถอดทอข้าวกันเลยพี่น้องเอาทอท่อนนี้หรอก เรียบร้อยแล้วครับพุ่นไหลบุญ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 อยู่ทางพุ่น
ปลาดุกเอาไว้บ่นี่เต่าเอาไป
หืม ปลาดุกมันตายป่ะกัน พอตายเอาใส่กันไว้เลย เอาใส่กันไว้เลยเพราะว่า พอดี สิไทยไอ้ถอดไทยทำให้พี่น้องอ้นอัน ไทยเบอร์โทรให้พี่น้องเขาได้เห็นผู้เขามาเบิ่งใหม่เพิ่นบ่ทันได้เบอร์โทรนี่ครับเบอร์โทรของ อิสานบ้านดงน้อยครับนี่ เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ อาจจะคือฮอดคือถึงอยากโทรมาเล่นนำ นี่ครับก็สิเหลี่ยมตาเนี่ยเนาะ0817695593ครับ อาจจะคือฮอดคือถึงโอ้ยโทรไปเล่นนำหมู่พญรุ่นนำทีมงานเด้อว่าซั่น ก็สิได้โทรมาเล่นนำเนาะ ไปได้ถอมานั่งคักนั่งเนี่ย
เอากระตั้ง
อย่าเสียว่าเฮ็ดปลาดุกล้นเด้อ
เอาซะ มันนี่ไปปิ้งน้ำเถอะมันไปปิ้งน้ำเอาไป
เอาตัว ใส่ได้ยกขึ้นพี่น้องเฮาได้เบิ่งบ่ดู
นี่เรียกไว้เจ้าไปหากระตั้งมาใส่ได้
โอ้ จึงเอามาเลี้ยงออกไหมเนาะ เอาล็อกไว้แน่ล็อกไว้แน่ล่ะ
โอ้ย
ยังเป็นวัดที่
<coughs>
เอา
โอ้ยขอโทษ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
ธรรมดาเราคนเนาะมีจำมีไอเมนเนี่ยธรรมดาล่ะ เอาพี่ไป
แต่ละล็อกมองล็อกมันเถอะทางไหนอันนี้
ล็อกมันอยู่ทางพี่แล้ว นี่ละปูนทางปูน
เอา
เอาพี่แม่พุ่นแม่เออส่วนพุ่นแม่พุ่นแม่เวียงมาทางนี้เนี่ย
ล็อกบ่เป็นแล้วเด้บัด
โอ้ย เอา สิเห็นบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยลองเบิ่งเมตูเบิ่ง
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็น
นั่นละพอสอดลุงหูปั๊บนี่ ประเดี๋ยวให้มาตรฐานหยังนี่
เอาเต่า มันสิบ่ออกสิเสียบซื่อนี่
โอ้ยบ่ออกดอกมันสิออกได้จังได๋บ่ออก
เอามันคือสูงแต่มันสิออกบ่ล่ะนั่นน่ะ
โอ้
เพิ่นเสียบหั่นสิเสียบซื่อหั่นบ่
อันนี้เสียบนี่ละบ่อนนี่ละบ่อนมันอยู่
แน่มันก็ดูออกมาได้
เออมันบ่ออกเสียรวดมันอยู่อยู่แล้วไป
ข้อยว่ามันดูดออกมาพี่ดอกจังเสีย
อันนี้ก็ขอบคุณเด้อแฟนคลับสุหมองสุบอนแล้วครับที่ติดตาม ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่นี่ก็จะไปปิ้งไปแก้ว นั่นนี่ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับ เช้านี้มื้อนี้พอรุ่นก็มีตัว กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจเด้อหมานอยู่จ้าหาอยู่หากิน
ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินเนาะ
เอาลงไว้อันนี้ก็สิไปปิ้ง
สิไปซื้อกระสังมาใส่ อันไว้ทันมีอยู่
ไปค่ะ
ถ้านั้น ไว้แต่กินโดนๆอยู่พ่อสิเอาหัวอาหารเอาหยังมันกินเอาเงี้ยวห้ามมันกิน ไป สวัสดีครับ
เตรียมตาจักหน่อยเด้อจ้ะ
<laughs>